ด้วงหนวดยาวภัยร้ายแรงสำหรับต้นทุเรียนนะครับ ก็ท่านที่ ปลูกทุเรียนนะครับ ก็จะทราบกันดีนะครับว่า ด้วงหนวดยาวนะเป็นภัยที่ร้ายแรงที่สุดนะครับสำหรับต้นทุเรียนก็คือเขาจะไปกัดกิน กิ่งกัดกินยอดต้นทุเรียนนะครับ แล้วก็เขาจะวางไข่ไว้ในต้นทุเรียนด้วยนะ แล้วพอเป็นกลายมาเป็นตัวอ่อนนะครับ เป็นด้วงนะเขาก็จะแทะ ด้านในนะครับแทะเนื้อทุเรียนนะครับ ด้าน ในต้นทุเรียนนะ ถ้าเขากินรอบลำต้นเนี่ยคือยืนต้นตายไปเลยนะครับ เป็นตัวด้วงของเขานะ ตัวหนอนนะ ตัวด้วงของเขานะครับ มาดูนะครับ วันนี้ผมเจอพอดีนะหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นด้วงหนวดยาวแมงมุมนะครับนี่ดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นด้วงหนวดยาวแมงมุมนะครับ นี่นะครับ ตัวสีเหลืองๆเห็นไหมครับ น่าจะเห็นชัดอยู่นะ น่าจะเห็นชัดอยู่นะครับ นี่นะครับด้วงหนวดยาวนะครับ แมงมุมนะครับ
มันแทะเปลือกอะ
ก็เดียวนี่นะครับ ด้วงหนวดยาวแมงมุมเห็นไหมครับ ตัวสีเหลืองๆนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ คือถ้าเป็นตัวด้วงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเห็นเป็นตัวอย่างนี้นะครับเขาก็จะเข้ามาเทะ กัดเทะเปลือกต้นทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับทำให้ต้นทุเรียนเสียหายนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ นี่รอยเขาเลยนะครับ รอยเขาเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ยนี่ยอดนะครับ ยอดทุเรียนนะครับ ไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดูครับรอยนะครับ ที่เขาทำลายนะครับ นั่นก็ใช่นะครับ นู่นนะครับ แทะอย่างครับนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเขาไปวางไข่ไว้ใน ลำต้นทุเรียนนะโอ้ยอันตรายมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวอันตรายเลยนะครับด้วง หนวดยาวแมงมุมนะครับ ด้วงหนวดยาวแมงมุม ตัวนี้เนี่ยทางภาคอีสานเขาเนี่ยเขาจะ กินได้นะ คือถ้าเขาไป วางไข่เป็นตัวด้วงไว้ในพวก ท่อนไม้นะครับ หรือต้นไม้ตายอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตัวด้วงเขาก็จะเอาไปกินกันได้นะ แต่ว่าสำหรับต้นทุเรียนนะครับ หนึ่งอย่างเลยคือเขาตัวใหญ่นะครับเขาจะกินดูครับสร้างความเสียหายให้กับต้นทุเรียนเราได้เยอะนะครับ อย่างต้นนี้เนี่ยโอ้โหเขากินยอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับโอ้ ไม่รู้ว่ายอดเขาจะเสียไหมนะครับเขาแทะไปเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่ายอดเขาจะหักหรือเปล่านะดูนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเจอก็คือผมจะใช้ เมทาเล็กซิลนะทาแผลป้องกันเชื้อราไว้ก่อนนะครับ ดูนะครับโอ้โหเขากัดเยอะมากนะครับ ด้วงตัวนี้นะครับ คือเขาบินได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมทำให้เขาบินไม่ได้แล้วนะครับ เพื่อเอามาถ่ายคลิปก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วเขาบินได้นะ ส่วน วิธีการป้องกันนะครับสำหรับตัวนี้นะ คือผมอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมไม่เจอเลยนะ ผมมาเจอ นี่แหละครับตัวเลขของปีนี้นะ คือปีที่แล้วผมก็เจออีกต้นหนึ่งนะครับเขาก็แทะยอดลักษณะอย่างนี้เหมือนกันนะครับ แต่ ถ้ามันไม่รอบนะ คือถ้าเขาแทะไม่ได้รอบเปลือกนะ เดี๋ยวต้นทุเรียนเขาก็จะสร้างเปลือกขึ้นมา ห่อหุ้ม ตรงที่รอยแผลเขาเองนะครับเราก็ช่วยเขาก็คือทายาป้องกันเชื้อราไว้นะครับ ส่วนมันตัวด้วงหนวดแข็งนี่นะครับไอ้ด้วงหนวดยาว <laughs> ด้วงหนวดยาวนะครับ ตัวยาที่ใช้ป้องกันนะครับ คือผมจะใช้โอเมโทเอตนะครับ คือโอเมโทเอตเนี่ยมัน มีกลิ่นฉุนด้วยนะ สามารถขับไล่แมลงได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแมลงปีกแข็งพวกนี้เนี่ยก็คือต้องฉีดให้โดนตัวนะครับ มันถึงจะตายนะ คือกลิ่นช่วยได้บ้างนะครับ แต่อย่างเงี้ยคือผมเพิ่งจะฉีดยา ไปประมาณ 3 วันที่ผ่านมานี่เองนะครับ แล้วเขาก็มาเข้า แทะกัดแทะนะครับโห เสียหายเลยครับ อย่างนี้นะครับ ก็เป็นตัวร้ายนะภัยร้ายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับภัยร้ายเลยนะ ถ้าเขาไปวางไข่ไว้ในลำต้นนะโอ้ อันตรายมากนะครับ ถ้าด้วงเขาแทะรอบลำต้นนี่คือยืนต้นตายแน่นอนนะครับ แล้วก็เราสังเกตยากนะ เพราะว่าเขาจะอยู่ใน ใต้เปลือกมันนะครับ เราจะมองไม่เห็นนะเราอาจจะเห็นเป็นขุยคล้ายๆกับโรค รากเน่าโคนเน่านะครับ ก็คือจะเป็นแผลเล็ก ๆ มีน้ำเยิ้มๆออกมานะครับ อันนั้นคืออาจจะเป็นมาจากด้วงก็ได้นะ ก็ลองถากเปลือกถากแผลเขาดูนะครับ อาจจะไม่ใช่เชื้อรานะ อาจจะเป็น หนอนของหนอนเจาะลำต้นของเจ้าตัวด้วงตัวนี้นะครับ อันตรายมากนะครับ ก็ ฝากให้สำหรับ ท่านที่ปลูกทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ เฝ้าระวังนะครับด้วงตัวนี้นะครับ อันตรายนะครับ อันตรายมากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องสังเกตต้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาเกิดแผลเนี่ย ถ้าเขาวางไข่ไว้แล้วเนี่ยโอ้โห ก็เสี่ยงนะครับ อันตรายนะครับ เดี๋ยวก็ต้อง ต้นนี้ก็คือต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลย โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ